ขึ้นน่ะ
ขึ้นล่ะ ตอนฉันออกไปก็ยังดีๆอยู่ ทำไม ถึงจะไปกระโดดตึก
ไม่ใช่
พี่ไปทำอะไรถึงทำให้เขาจะไปกระโดดตึกแบบนี้
ไม่ได้ทำ
ฉันจะเล่าให้ฟังค่ะ คุณหวัง ฉันขอข้อมูลร้านทั้งหมดรอบร้าน 435 ตรงถนนจินเต๋อทั้งหมดเลย ฉันจะซื้อทั้งหมดเลย
อ๋อนี่
พี่นี่มันตายด้านจริงๆเลยนะ รู้หรือเปล่าว่าหัวใจผู้หญิงเนี่ยอ่อนไหวมันจะเจ็บมากขนาดไหนกันน่ะ เฮ้ย เหลือเชื่อเลย
ท่าทางฉันจะใจร้ายไปหน่อย
พี่คิดว่าแค่หน่อยเหรอ พี่ใจร้ายมากเลยตั้งหากแล้ว
ฉือเชียนจิน
พรุ่งนี้ติดต่อกับคุณหวังให้ด้วยนะ ที่สำคัญคือฉันต้องอยู่นี่คืนนี้ให้ได้ เธอต้องช่วยฉันด้วยนะ
ฉือชินจินไปยืนอยู่บนดาดฟ้าของตึก นี่พี่ลองคิดดูนะถ้ามีลมแรงๆพัดเซเข้ามาล่ะ เตาของพี่เนี่ยอาจจะต้องเอาไปใช้กับอย่างอื่นก็ได้นะคงต้อง รีบไปขอโทษเลยเดี๋ยวนี้ ไป เร็วสิ เร็วเข้า ตรงนี้ เร็วสิ
คือว่า
พูดเร็วสิ
ฉันจะไปซ่อมท่อจะได้อาบน้ำอุ่นไม่เป็นหวัดไง
เฮ้ยเหล่าโจ อะไรเนี่ย ขอโทษนะเชียนจินเหล่าโจเขาเป็นคนตายด้านแบบนี้แหละอ่อนโยนกับใครไม่เป็น ให้อภัยเขาเถอะนะอย่าคิดสั้นอีกเลย
อืม
ผมขอโทษแทนเขาด้วยนะครับ ผมบอกเขาจะยังไงเขาก็ไม่ควรให้ผู้หญิงออกไปเดินข้างนอกคนเดียว
ถูกต้อง แล้ว คุณโจจะชดเชยให้เชียนจินของเรายังไงล่ะคะ เชียนจินเราจะได้อยู่
อยู่ได้อยู่ได้เหล่าโจแบ่งห้องให้แล้ว ตอบตกลงสิ
ผมซ่อมท่อน้ำเสร็จแล้ว คุณอยู่นี่ผมจะไปอยู่กับลู่ฝาน
เหล่าโจอนุญาตแล้วจูลี่ พาเชียนจินเข้าห้องเลย